ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา ทำให้ฉันรู้สึกกังวลในการเรียนของเด็กๆ เพราะต้องปิดโรงเรียนเป็นเวลานาน ในฐานะครูคนหนึ่ง อยากให้เด็กๆไม่หยุดที่จะเรียนรู้ อยากทำให้พวกเขาได้พัฒนาฝึกฝน ฉันจึงใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กผ่านสื่อดิจิทัล พลังครูไทย วิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทัน ดิจิตัล